โควิดครั้งนี้ส่งผลกระทบมากจริงๆนะครับบรรยากาศก็เงียบเหงานะครับบรรยากาศก็เงียบเหงา คนที่เคยเดินผ่านก็ไม่มาลูกค้าประจำก็ไม่กล้า ผู้ปกครองก็ไม่กล้านะครับก็คือวิกฤตจริงๆครับครั้งนี้หนักมากครับสวัสดีครับผม หนุ่ยนะครับเป็นเจ้าของร้าน Labby Smile ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ในตลาดนะครับตลาดสดอมรพันธ์สี่แยกเกษตรนะครับสำหรับเราเนี่ยเป็นร้านที่เปิดมา เก้า ปีแล้วนะครับเป็นธุรกิจการ์ดที่ผมอยู่กับมันด้วยความสนุกสนานนะครับได้รู้จักน้องๆนะครับมีประสบการณ์ร่วมกันนะครับน้องๆบางคนเนี่ยอยู่ผมมาตั้งแต่ม หนึ่งจนตอนนี้จบจะจบมหาลัยแล้วก็มีนะครับเป็นเวลาดีๆนะครับผมก็เลยมีความสุขกับการทำร้านการ์ดนี้มากนะครับส่วนของเราเนี่ยการ์ดของเราก็จะเป็นการ์ดที่มาจากญี่ปุ่นและที่มีพิมพ์เป็นไทยนะครับสินค้าในร้านส่วนใหญ่ของเราจะเป็นจากบริษัท Kidz and kitz นะครับทั้งแวนการ์ดนะครับแวชวาร์ดนะครับบัดดี้ไฟท์นะครับพวกนี้เป็นสินค้าหลักของเราอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราขายสินค้าเนี่ยเราก็จะมีการจัดอีเวนต์พวกจัดแข่งนะครับพอเราจัดแข่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีตัวโปรโมชั่นที่ทางคิดก็นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยให้เราสามารถจัดแข่งได้อย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาธุรกิจนี้ดำเนินไปด้วยดีครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปี สำหรับเราที่เป็นร้านการ์ดนะครับวิกฤตโควิดครั้งนี้ส่งผลกระทบมากจริงๆปกติการเล่นการ์ดเนี่ยเป็นการที่คนมาเจอกันแล้วก็สนุกด้วยกันมีเวลาที่ดีๆด้วยกันแต่พอเกิดวิกฤตเนี่ย ตัวร้านเองเราก็กลัวงั้นเราก็ต้องจำกัดคนลงพอจำกัดคนลงเสร็จทางทางลูกค้าก็กลัวเหมือนกันว่าจะติดก็เลยไม่ค่อยมากันอีกการ์ดเนี่ยพอไม่มาปุ๊บมันก็เล่นกันไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะซื้อทำไมก็ไม่ซื้อก็ส่งผลกระทบต่อยอดขายนะครับฉะนั้นเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวิกฤตจริงๆนะครับยอดขายของเราเนี่ยตกลงไป หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างรวดเร็วทันทีนะครับที่เกิดวิกฤตครั้งนี้ พอมันเกิดวิกฤตปั๊บเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้ให้จากที่เด็กเนี่ยหยุดเล่นไปเลยเพราะเขาไม่มีร้านจะเล่นไม่กล้าที่จะมาเจอกันครับแล้วก็เพราะว่าคำตอบหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือออนไลน์นะครับตอนแรกที่ผมทำก็คือว่าเอาสินค้าขึ้นออนไลน์ Shopee นะครับทำให้เด็กยังสามารถสั่งได้แต่แล้วเราก็พบว่ายอดสั่งก็น้อยลงน้อยลงเพราะว่าเด็กไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็เลยเห็นทางคิดเริ่มก่อนว่ามีการจัดแข่งใน Discord ผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอ้ยถ้าเราจัดแข่งใน Discord บ้างอย่างน้อยเด็กๆก็ยังได้มาเล่นนะครับได้มาเจอกันได้มาคุยกันนะครับก็พบว่าจากไม่รู้เรื่อง Discord เลยเพราะว่าของใหม่จริงๆผมก็เลยลองจัดใน Discord ดูนะครับพอจัดแข่งใน Discord ปุ๊บเนี่ยผมก็พบว่า Discord หรือว่าการทำออนไลน์แบบนี้นอกจากจะเป็นการจัดให้คนมีที่เล่นเนี่ยผมสามารถจัดให้บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเป็นร้านค้าได้ด้วยเหมือนกับยกร้านค้าจากออฟไลน์เนี่ยขึ้นไปอยู่ในออนไลน์ ซึ่งมันได้ได้บรรยากาศนะครับเพราะว่าเวลาเด็กๆเขาสงสัยนะฮะเหมือนกับแบบเขาเขาเหมือนกับเขามาร้านเลยเขาก็แวะมาถามว่าคุณหนุ่ยครับสินค้านี้มีไหมสินค้านั้นมีไหม คุณหนุ่ยครับจัดแข่งแล้วต้องทำยังไง ผมมี deck นี้ต้องเขียน list deck ไหม คือมันได้บรรยากาศเพิ่มขึ้นนะครับ เราเกิดการสื่อสารกับน้องๆที่เคยแวะเวียนมาคุย ผมเลยคิดว่า concept เนี้ย work ครับ ยกร้านค้าออฟไลน์ขึ้นไปอยู่ออนไลน์บน Discord ทำ Discord ให้เป็นร้านค้า ลูกค้าจะมีที่นะครับ จะมีบรรยากาศไปได้ครับ เสน่ห์ของการแข่งคือ รางวัลที่ได้จากการแข่งหาซื้อไม่ได้ นะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์มาก ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการสนับสนุนจากทาง Kidz and Kitz พอมีอีเวนต์พิเศษพิเศษก็มีการเอาของพิเศษพิเศษมาให้กับทางร้านค้าด้วย ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณมากๆ การมาจัดบน Discord เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งอุปสรรคของคำว่าใหม่คือคนไม่เคยก็จะไม่กล้า นะครับ แต่พอมีแรงจูงใจว่าเฮ้ยเอาหน่อยนะลำบากนิดนึงแต่มันได้ของที่เราต้องการ อันนี้ ได้ผลจริงๆทำให้ผมสามารถจัดแข่งเนี่ยอย่างเช่นวัชวัฒน์เนี่ยร้านผมไม่ได้จัดแข่งมานานแล้วนะ แต่พอทาง Kidz and Kitz บอกว่ามีสินค้าพิเศษมา playmat ครบรอบ สิบสาม ปีเอาเลยร้านเอาไปจัดเลย ผมประกาศโต้ปุ๊บเด็กมาเต็มเลย พอมันมีการสนับสนุนต่อเนื่อง มีการจับรางวัลต่อเนื่อง ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นทางรอดของพวกเราจริงๆนะครับ โดย Kidz and Kitz เป็นผู้สนับสนุน อันนี้ขอบคุณมาก ตอนนี้เราเกิดวิกฤต เรามาเล่นการ์ดกันไม่ได้ ถ้าเราปล่อยไปเฉยๆมันหายไป มันน่าเสียดายจริงๆว่างานอดิเรกที่มีประโยชน์ขนาดนี้แล้วมันหายไป แต่ผมเสียดายนะถ้าว่าการ์ดเกมจะหายไป ผมเลยอยากเชิญชวนครับว่าพวกเรานะที่ทำร้านการ์ดเนี่ยเราลองปรับตัวนะครับ เราอยู่กับการ์ดมาเรามีลูกค้าประจำนะครับ เราตั้ง Discord ครับให้เป็นร้านค้านะ แล้วเรานั่ง standby รอเด็กมาคุยด้วย ชวนเด็กมาทำงานกิจกรรม มาจัดอีเวนต์นะครับ หรือใช้ Discord ให้เป็นประโยชน์เช่นว่าเขามี robot ที่เอาไว้นับเวลา ถ้าใครมาเข้าร้านนะ อยู่ในร้านนานเท่าไหร่ปุ๊บ ถึงเวลาก็ให้รางวัลคนเข้าร้านบ่อย ก็มีนะครับ ช่วยกันครับ ผมว่า งานอดิเรกที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ โอกาสใหม่ก็มีด้วยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดอาจจะมาได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมีไอเดียอะไรใส่ลงไปนะครับ ลองดูครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ร่วมกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไป ผมเชื่อว่าเรารอดได้และเราจะมีโอกาสใหม่ๆได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้าง community กันใหม่ๆนะครับ ใน Discord หรือในออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็คือที่ผมรู้จักอันแรกๆที่ผมไปดูศึกษามาเนี่ยก็คือ kk remote fight ของทาง เค เค เองนะครับ ก็สามารถไปที่นั่นได้ครับ เป็นแหล่งใหญ่สุดแล้วที่มีคนเล่นการ์ด ผมมองว่าโอ้แทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะที่น้องๆมาเล่นการ์ดกัน แล้วก็ขอฝาก Discord ของทางร้าน Labby Smile ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมคงให้ลิงก์ไว้ในในนี้ด้วยนะครับ สามารถแวะเวียนมาอย่างน้อยเรามีจัดแข่งทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเป็นการ์ดต่างๆ แวะเวียนกันไปนะครับ battle ไทยบ้าง battle ญี่ปุ่นบ้างนะครับแวนการ์ดบ้างนะครับ มาเล่นกันครับนะฮะ มาใช้งานอดิเรกที่มีประโยชน์นะครับ แล้วเราก็รอดผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ ผมทำธุรกิจนี้มาได้ยาวนานถึง เก้า ปีแล้วเนี่ยกำลังจะขึ้นปีที่สิบเนี่ย ผมพบว่ามันมีเสน่ห์และมันก็มีประโยชน์พร้อมๆกันนะครับมันเป็นงานอดิเรกที่ไม่เสียเปล่าเลยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับได้ประสบการณ์ชีวิตได้สังคมได้เพื่อนได้ความคิดทางธุรกิจ คือผมอยากสนับสนุนว่า ตอนนี้เราเกิดวิกฤตเรามาเล่นการ์ดกันไม่ได้ถ้าเราปล่อยไปเฉยๆมันหายไปมันน่าเสียดายจริง